ปล่อยมาโครมเดียวสะเทือนไปทั้งบาง เมื่อภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ธี่หยด สาม จากช่อง สาม และ M Studio ปล่อย Hint ทีเซอร์แรก การกลับมาของเสียงเพรียกแห่งความหลอน ที่นำไปสู่การเผชิญหน้ากับความสยองครั้งใหม่สุดสะพรึง ของพี่ยักษ์ และจ่าประพันธ์ พร้อมด้วยครอบครัวตัวยอ เตรียมพบกับการเดินทางล่าผีครั้งสำคัญ จากฝีมือการกำกับภาพยนตร์ของแป๊บ ณฤทธิ์ ยุวบูรณ์ และต้อมธนเดชประดิษฐ์ นำทีมความเดือดโดยณเดชน์ คูกิมิยะ ที่กลับมาพร้อมกับแฉะ องอาจเจียมเจริญพรกุล จูเนียร์ กาจบัณฑิตใจดี เฟรนด์ พีระกฤต พชรบุณยเกียรติ เดนิส เจลิชา กับปุนฮาฟ และนีน่า ณัฐชา เจสสิก้า พาโดวัน เตรียมลงจอเข้าฉาย หนึ่ง ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งระบบปกติ และยืนยันฉายในระบบ IMAX จุดเริ่มต้นและจุดจบของความสยองในครั้งนี้จะสะพรึงทุกโสตประสาทขนาดไหน ธี่หยด สาม วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณ